สวัสดีครับอ่าอันนี้คือขั้นตอนที่สองของการ เตรียมอุปกรณ์เพาะเพาะพันธุ์แล้วก็วิธีการเพาะคร่าวๆนะที่ Nana Betta ในสไตล์ของ Nana Betta Thailand ไม่ได้ยุ่งยากครับ อ่าอันนี้หลังจากที่เมื่อกี้เราเรา พบกับคลิปแรกแล้วนะครับนะรีวิวครั้งแรกไปในการเลือกดูพ่อแม่พันธุ์สไตล์ง่ายๆเลยอันนี้เราก็คัดใส่เตรียมครับเตรียมลงลงเพาะ ผมก็จะมี ที่ Nana Betta Thailand นะครับ เราจะมี ส่วนที่เอาไว้สำหรับเพาะพันธุ์โดยเฉพาะนะครับ ที่เราจะค่อนข้างที่จะถือว่าเราจะไม่ยุ่งยุ่งเกี่ยวกับปลาให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าปลาเขาต้องการความสงบแล้วก็เมื่อเวลาไม่มีสิ่งใดรบกวนนะครับพูดง่ายๆ นี่นะครับอ่าเราก็พ่อแม่พันธุ์ที่เราเตรียมมาเรียบร้อย นี่ครับ สามคู่นะครับวันนี้วันนี้ Nana Betta จะพามาเพาะสามคู่ง่ายมากเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับมา อ่าสวัสดีครับอันนี้เรามารีวิวกันถึงวิธีการที่จะเพาะเอาลงเพาะแล้วนะครับอ่าถ้างั้นตอนนี้ดูเวลานะครับประมาณช่วงเย็นแบบนี้ อ่าเป็นเป็นมาตรฐานของของ Nana Betta เลยที่เราจะลงเพาะในช่วงเย็นของวันนี้ อ่าระยะเวลาก็คือช่วงหกโมงเย็นถึงห้าโมงเย็นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการเตรียมง่ายมากกล่องโฟม อ่านี่คือกล่องโฟมที่มีลักษณะไม่รั่วนะฮะไม่รั่วซึมแล้วก็ น้ำที่ค้างไว้หนึ่งวันนะครับ ผสมกับน้ำใบหูกวางอ่อนๆแล้วก็นี่ครับสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะ Nana Betta ใช้ใบมะยม ใบมะยมหาตามได้ง่ายมากเลยนะครับตาม ตามบ้านตามที่อยู่อาศัยนะครับเราเราก็เตรียมที่ไว้แบบนี้นะครับ อ่าวันนี้สามคู่ นะครับ เตรียมไว้ อ่าแล้วเราก็จะเป็นขั้นตอนการสู่ปล่อยลงเพาะนะครับ อ่านี่เลยนะครับ นี่นะครับนะคู่แรกนะครับ อ่านี่คู่สองนะครับ คู่สอง นี่คู่สามนะครับใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชมนะเราเรา บางทีเราก็พูดพูดผิดผิดถูกถูกบ้างครับ แต่พูดผิดแต่เราทำจริงนะครับเราทำชัวร์ นะครับมามันตอบโจทย์แค่นี้นะครับ คือวันเนี้ยนี่คือง่ายเลยขั้นตอน ง่ายมากแค่นี้เอง นะครับสำหรับการเริ่มต้นในการลงเพาะพันธุ์สำหรับวันนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ แล้วก็ปิดฝาด้วยนะครับธรรมดาเราต้องปิดฝาด้วยแล้วก็เพื่อที่จะ หนึ่งกันแมลงกันยุงกันอะไรทุกอย่างครับที่มัน ที่มันจะมาก่อกวน ก่อกวนเกี่ยวกับการผสมพันธุ์ของเขา เราก็จะปิดเลยปิด ปิดไม่ให้มีสิ่งใดมารบกวนเลยนะครับ นี่นะครับปิดเรียบร้อย เป็นอันว่าวันนี้นะครับ Nana Betta Thailand พามาล่วงลึกถึงการเพาะพันธุ์ในสไตล์ของ Nana Betta ที่ง่ายมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามชมนะว่าผลของการผสมพันธุ์ในวันนี้ จะ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเสีย ห้าสิบ ห้าสิบ หรือว่าจะดี ห้าสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้